สวัสดีค่ะโหหน้าขาวเจินเทินแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนฉากใหม่นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะถอดรหัสลับสมองเงินล้านวันที่2ค่ะ
ไปผู้เดียว
ถ้าหากว่าคุณได้ติดตามพี่ในช่องนะในช่องสมองอัจฉริยะนะเสริมความคิดให้ร่ำรวยเนาะพี่ได้แบ่งปันถอดรหัสลับสมองเงินล้านในเพจนี้เป็นเวลา15วันนะทุกคน ถ้าหากว่าเมื่อวานนี้คุณได้ติดตามเราแล้วคุณจะเป็นใครเนาะให้เราเนี่ยนะ จริงๆอ่ะที่แบ่งปันทำคลิปแล้วพี่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆในเพจแล้วก็ Facebook แล้วก็ทุกช่องทาง พี่สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามีทรัพย์สมบัติโลกภายนอกมากขึ้นนะคะทำให้เรามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตามจำนวน ที่เราต้องการ เนี่ยพี่เขียนที่จะแบ่งปันเนาะ ในคาถาพระมหาจักรพรรดิก็จะมีแบ่งปัน มีคำนะ นี่เลยนะพี่ก็เขียนตามครูบาอาจารย์นะเวลาไปเรียนค่ะนะ ว่า วันที่2นี่คือ คำอะไรที่คุณรู้สึกแล้วมันสะเทือนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินตั้งแต่ พ่อแม่ที่เราเห็นภาพพ่อแม่อย่างเช่น คุณภาพอะไรมันสะเทือนหัวใจอะ อะไรที่ทำให้เราโกรธอะไรที่ทำให้เราบ่นอะไรที่ทำให้เราแค้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าเราตัดทิ้งไปได้การเงินของเราจะดีขึ้น สมมติว่าวันนี้คุณโปรแกรมจิตว่าคุณมีสมองเงินล้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณรู้สึกว่าคุณมีเงินล้านใช่ไหมสิ้นเดือนหน้าคุณก็จะมีเงินเดือนละเงิน1 ล้านบาทหรือภายใน1 ปีนี้คุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือคือมีเงินไหลมาเทมาเงินจะไหลมาเทมาแต่ต่างกับกันถ้าเราคิดลบสมมติว่าปีนี้คุณอาจจะหาเงินได้100,000ปีนี้คุณอาจจะหาเงินได้ล้านนึง ปีนี้อาจจะได้100 ล้านหรือบางปีไม่มีแทบจะไม่มีเลยนั่นแหละก็คือการคิดลบของเราค่ะถ้าเราคิดบวกไว้ว่าวันนี้เราสามารถหาเงินได้เท่านี้เท่านี้มีเหลือเก็บเท่านี้เท่านี้มันก็จะมีแบบที่คุณคิดไว้ค่ะ ความคิดสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใครได้เรียนโคตรโชคดีใครได้เจอพี่เนี่ยนะโคตรโชคดีค่ะทุกคนคะใครได้เจอโค้ชนิดนะคะโคตรโชคดีเลยค่ะนะทุกคนคะ เราเคยเห็นภาพอะไรยกตัวอย่างเช่นเราเคยเห็นภาพที่แบบว่าแม่พี่นิดจะเห็นภาพที่ว่าพ่อพี่นิดหาเงินมาให้แม่พี่นิดเยอะมาก แม่พี่ก็เป็นคนขยันหาเงินขายของเก่งด้วยแต่มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะแต่ไม่เห็นมีเงินเก็บเลยค่ะเราไม่เคยเห็นแม่พ่อเรามีแต่สอนเราว่าเก็บเงินสิเก็บเงินสิแต่ไม่ได้มีทำเป็นแบบอย่างให้เราเห็นเลยว่าเขาเก็บเงิน เนี่ยสิ่งนี้แหละที่พี่ได้แล้วก็ไปโรงเรียนก็ไม่มีใครสอนเรานะว่าต้อง